จ้ามาเด้อห่อข้าวต้มเด้อจ้ามื้ออื่นบุญข้าวสากนะจ้าเนาะห่อข้าวต้มห่อข้าวต้มมาเด้อ ห่อข้าวต้มห่อข้าวต้ม
ว่าถึงบ่นี่ถึงบ่
ห่อข้าวต้มเด้อจ้าเด้อนี่กันนี่ละห่อสำเร็จละนี่เด้อ อันนี้ไม่ตองอันนี้กล้วย อันนี้ข้าวเหนียวกับมะพร้าวผสมใส่กันเรียบร้อย ห่อเด้อจ้าเด้อมาห่อข้าวต้มนำกัน พอมีมีประเพณีภาคอีสานบ้านเฮามื้ออื่นบุญข้าวสากห่อข้าวต้ม บุญข้าวสากด้วยจ้าเด้อ เอาบุญนำกันด้วยจ้า วิธีห่อข้าวต้ม นี่เด้อจ้าเด้อนี่ห่อข้าวต้ม ห่อข้าวต้ม นี่ อันนี้เชือกมัด นี่ เชือกมัดนะจ้าเด้อ
แม่แตงโมกลัวบ่นี่ เป็นจริงไปจริง โอ้ยน้ำท่วมบ้านหมดแล้วเออพอแตงโม
ห่อข้าวต้มด้วยจ้าห่อข้าวต้ม
เมื่อวานก็ตกเมื่อเมื่อก่อนก็ตก
ฝนตกดีขนาดบ้านเฮา ฝนตกซุมื้อพี่น้องเอ้ยบ้านพี่น้องตกบ่ ตกซุมื้อเลยมานี่ตกซุมื้อเลยแถวนี้บ้านเฮานี่ ฝนตกดีขนาดเลยวันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีก ตกอีกละจักหน่อยน่ะบ่ฮอดมื้อแลงดอกตกจักหน่อย